ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเดินไปตำแหน่งไหนไปช่องไหนนะครับอ่าก็ให้คุณนะให้คุณดีในเรือนชะตาอยู่เสมอๆครั้งนี้เนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสจะย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภนะมาช่วยในเรื่องของอ่าเงินเงินทองทองนะความสุขใจให้กับหลายๆคนหลายๆด้านนะครับ ที่ตำแหน่งของเขาล่ะนะครับในแต่ละครั้งในพระฤหัสก็จะเดินมาให้อารมณ์ไม่เหมือนกันนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับพระพฤหัสจะโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยก็จะตรงข้ามกับทางด้านของมหาจักรนะมหาจักรก็แปลว่ายิ่งใหญ่ใช่ไหมเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันต่อสู้นะครับอ่าแล้วจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตัวจุลจักรเนี่ยนะครับอ่าถ้าจะแปลในแง่คิดดีหน่อยนะเขาเรียกว่าสบายขึ้นนะเบาขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีนะให้กับทุกๆในหลายๆลัคนาราศีด้วยนะจะเป็นดีจะเป็นร้ายอย่างไรนะครับให้กับแต่ละลัคนาราศีนั้นนะลองรับชมรับฟังกันได้ในคลิปได้เลยครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับมีความหมายติดตัวมาแหละนะสองเรื่องสองอย่างนะครับมาทั้งเรื่องดีไงก็คือมาจากภพลาภะนะของเรือนชะตาอีกส่วนส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องร้ายนะครับก็มาจากเรื่องของภพมรณะของเรือนชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเอามรณะก่อนแล้วกันนะเอาเรื่องร้ายก่อนนะพอเราฟังเรื่องร้ายแล้วเดี๋ยวจะได้ยิ้มออกไงพอเรื่องดีมานะครับเรื่องร้ายนะครับพระรหัสที่มาจากในเรือนของภพมรณะนะครับมรณะก็จะโคจรมาทับลักษณ์นะเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ทำให้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับก็จะต้องมีเกณฑ์นั่นแหละนะในเรื่องของการเจ็บป่วยนะต่างๆนานาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับกลับฟื้นกลับเข้ามานะอย่างบางคนเคยเกิดในลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีเรื่องร้ายๆใหญ่ๆเกิดขึ้นมาแล้วนะในช่วงก่อนๆนู้นเลยนะอ่า แล้วก็กลายเป็นว่าอะไรรักษาดีรักษาหายนะบางคนเป็นโรคเป็นภัยเป็นโรคหัวใจหัวใจวายเนี่ยนะครับอ่าก็รักษาหายลงไปอาการก็หยุดกำเริบไปในระยะยาวๆเนี่ยนะครับที่ผ่านมานะ พอดาวมรณะดวงนี้เนี่ยนะครับโคจรกลับเข้ามาทับลักษณ์นะก็เรียกได้ว่าโรคเก่าๆโรคเดิมๆที่เรารู้อยู่แล้วอ่ะนะทั้งโรคหัวใจ กระเพาะอาหารนะแล้วก็อื่นๆนะที่เราเคยเป็นมาเนี่ยนะ เราก็ต้องรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันมีเกณฑ์และนะที่จะต้องกลับเข้ามากำเริบอีกครั้งหนึ่งได้นะแต่การกำเริบของอ่าโรคภัยไข้เจ็บในช่วงจังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะในขณะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาทับลักษณ์เรือนชะตาเนี่ยนะครับอ่าก็ต้องบอกได้ว่าไม่ได้น่ากลัวนะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่เคยเป็นนะครับไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะครับแค่กลับมาเริ่มมากระตุ้นนะให้รู้สึกว่าจะต้องระมัดระวังตัวให้มากขึ้นนะเริ่มกลับมาหันมาเอาใจใส่ดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับมาทานของดีๆหาของดีๆนะเริ่มเอามาว่าเคยแบบเหมือนอย่างคนเป็นเบาหวานนะอ่าแล้วประมาณว่า กินยาไม่ตรงเวลานะเดี๋ยวเลื่อนไปเดี๋ยวข้ามไปนะอารมณ์ประมาณนั้นแหละนะก็กลับมานะดูแลตัวเองให้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นนะยาไม่ขาดนะสุขภาพก็จะกลับมาดีด้วยนะครับมันมรณะกลับมาทับลักในครั้งนี้เนี่ยนะ พี่นี้ไม่น่ากลัวเพราะอะไรเพราะว่ามาในตำแหน่งของจุลจักรนะจุลจักรเนี่ยนะก็แปลว่าเล็กๆน้อยๆนะไปปลายไปปลายนะอ่าไม่ได้น่ากลัวอะไรเจ็บก็เจ็บแป๊บๆเนี่ยนะครับมากลับเข้ามานะอ่าถึงดวงถึงชะตาชาวพฤษภแถมยังมีดาวนะขัดนะดาวขัดอีกตัวหนึ่งก็คือดาวมฤตยูนะครับเป็นตัวทำให้ว่า มรณะที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะ หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเสื่อมถอยอำนาจนะทำได้ไม่เต็มกำลังไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับอ่าเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภก็จึงไม่ต้องกังวลใจมากนักนะที่ดาวพฤหัสที่มาจากเรือนของภพมรณะเนี่ยนะครับมาโคจรให้โทษในเรือนชะตาเพราะจะให้โทษน้อยนะแค่ว่าอ่าเราพกยานะเคยกินยาอะไรยาประจำตัวแล้วก็พกยาประมาณนั้นนะครับส่วนคนที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยก็หันกลับมากินดีอยู่ดีไงนะรักสุขภาพตัวเองมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้ว่า แข็งแรงนะครับกลับเข้ามาได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับอย่าลืมนะเป็นดาวของการศึกษานะอพอโคจรเข้ามาทับลักเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วนะครับบางคนก็คิดนะอยากจะไปศึกษาและนะศึกษาต่อนะอย่างบางคนจบวิศวะมาจะไปต่อโทก็จะไปต่อวิศวะจบนะ บัญชีมาก็จะไปต่อโทเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกัน marketing การตลาดอะไรก็ว่าไปนะครับก็จะเป็นเรื่องที่มันสืบเนื่องจากวุฒิที่เราจบนั่นแหละนะ ก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็จะทำสำเร็จนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ได้ในสิ่งที่อยากจะทำนะครับเมื่อดาวพฤหัสโคจรเข้ามาทับเห็นไหมก็มีเรื่องดีด้วยนะครับนั่นนะประเทศเก่าๆโรงเรียนเก่ามหาลัยเก่านะที่เราเคยไปเรียนไปศึกษาไว้นะอย่างบางคนจบธรรมศาสตร์มาก็ไปต่อธรรมศาสตร์เหมือนเดิมต่อโทเหมือนเดิมเนี่ยนะสายเดิมวุฒิเดิมนะให้แกร่งยิ่งขึ้นนะอ่าเพราะนั้นก็ถือว่าพลาดมาให้คุณในลักษณะนี้นะให้กับดวงชะตานะครับแต่จะให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาแหละนะเป็นหลักๆเลยนะให้กับชาวราศีพฤษภนะครับเพราะนั้นพฤษภเนี่ยถ้าอยากได้นะบางคนเรียนอะไรมาแล้วอยากจะได้วุฒิเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นจังหวะนี้ดีไหมจังหวะนี้ดีเลยนะเดี๋ยวต่อไปภายหน้าเราเดินดูดาวเขาแล้วเนี่ยนะมันก็ไปในเรื่องดีเนี่ยเพราะว่าเพราะฉะนั้นพระรหัสเนี่ยก็จะให้คุณต่อเนื่องนะให้คุณดีต่อเนื่องในเรือนชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับแต่ต้องห่วงเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวเท่านั้นเองนะทีนี้ดาวพระพฤหัสนะครับที่มีอีกความหมายหนึ่งนะ ก็มาจากในเรือนของภพลาภะนะลาภะก็แปลว่าในสิ่งที่ดีใช่ไหมสิ่งที่ตั้งใจสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่อยากได้ประสบความสำเร็จนะครับอย่างใครเคยเนี่ยนะลาภะไปตกวินาศใช่ไหมเอาเงินเก็บนะไปลงทุนเอาเงินเก็บไปนะสร้างบ้านสร้างรถซื้อรถซื้อบ้านนะทำกิฟทำลูกทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พอดาวกลับเข้ามาทับลัคในเรือนชะตาอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะอ่าก็ถือว่าสิ่งที่มันเคยหายไปนะครับมันจะทยอยนะกลับเข้ามานะกลับเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปนะอย่างบางคนนะเอาเงินไปทำธุรกิจนะก็จะเริ่มได้กำไรนะครับต่างๆนั้นกลับเข้ามานะเอาเงินไปลงทุนนะในเรื่องของการศึกษานะอย่างบางคนเรียนมันต้องจ่ายตังค์ถูกไหม พอเรียนจบมาปุ๊บไงก็เริ่มกลับเข้ามาหารายได้นะหาเงินหาทรัพย์หารายได้ต่างๆเพิ่มเติมมาจากสิ่งที่ลงทุนในการศึกษาไปนะเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสโคจรมาทับลัคเนี่ยนะก็ถือว่าจะมีข้อดีนะให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภมากกว่าข้อเสียนะครับตลอดระยะเวลาของการที่ท่านโคจรเข้ามาทับลัคก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะพฤหัสเนี่ยนะครับนะยังหมายถึงว่าตัวบุญตัวกุศลนะครับสายมูต่างๆเนี่ยนะครับพอโคจรเข้ามาทับลัคเนี่ยนะพฤษภหลายๆคนนะครับอยากดวงดีนะก็ต้องหมั่นนะปฏิบัติสมาธินะทำกรรมฐานต่างๆนะเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นพอทำทำไปสักระยะหนึ่งนะก็มีเกณฑ์แล้วเดี๋ยวอยากจะไปปฏิบัติธรรมมาร่วมกับคนอื่นนะเช่นไปบวชพระนะไปบวชเป็นพระนะไปนุ่งขาวห่มขาวนะอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อเสริมหนุนดวงกุศลนะบุญกุศลต่างๆให้กับดวงชะตาของชาวพฤษภเองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพฤษภเองจะดีได้นะจากที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาทับลัคเขาเรียกก็ต้องเติมบุญต้องทำบุญเสริมด้วยนะจะทำบุญด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะบุญกิริยามีตั้งสิบอย่างสิบประการนะนะก็ลองดูใน Google ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก็จะช่วยให้บุญต่างๆเหล่านั้นนะสำเร็จสมหวังและมาเติมเพิ่มนะให้ในเรื่องของการเริ่มต้น อะไรใหม่ๆต่างๆเนี่ยนะครับให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีนะครับอพอพฤหัสโคจรเข้ามาเป็นเนี่ยร่างกายก็จะดีขึ้นด้วยนะดังนั้นใครเจ็บป่วยนะร่างกายก็จะฟื้นขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับใครอยากได้นะลูกหลานเพิ่มบุตรหลานเพิ่มนะพฤษภเองก็จะสามารถนะครับมีได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยนะครับแต่ต้องบำรุงเยอะหน่อยนะดูแลตัวเองดีหน่อยก็จะสมหวังสมใจนะให้กับชาวพฤษภทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ดาวพฤหัสเนี่ยนะเขาเรียกดาวของปัญญาด้วยถูกไหมมันก็จะมีนะช่องทางนะเห็นลู่ทางต่างๆเลยนะในการประกอบธุรกิจกิจการต่างๆนะครับบางคนได้รับการติดต่อจากบริษัทต่างชาติมาให้ไปร่วมหุ้นให้ไปลงทุนมีช่องทางนะนำเข้าส่งออกเข้ามาอ่ามีช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับการศึกษาเข้ามานะจับเร็วจับไวนะหาเงินได้หาเงินดีนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะแต่อย่าลืมว่าพฤหัสนั้นโคจรมาได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรนะเรื่องเล็กๆเรื่องน้อยๆแล้วก็เก็บหมดลุยหมดนะสามารถนะนำมาถึงตัวแต่ตัวเราเองนะครับก็ต้องเข้าไปร่วมทำเข้าไปลุยทำนะไม่ใช่ว่าใช้เงินทำงานอย่างเดียวนะก็จะพลาดพลั้งเสียทีนะพลาดท่าได้นะครับสำหรับพฤษภนะแต่อย่างบางบางลัคนาเขาใช้เงินลงทุน นะใช้คำสั่งใช้เงินลงทุนไม่ต้องออกไปลุยเองไม่ต้องออกแรงเองนะใช้แค่เงินลงทุนต่างๆนะก็จะช่วยให้เขาร่ำรวยแล้วนะแต่ของเราเนี่ยต้องดูเองนะต้องลุยเองนะ และก็จะช่วยให้นะประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะร่ำรวยได้เลยนะการที่ดาวพฤหัสโคจรเข้ามานะเพราะว่ามาจากลาภะไงนะอ่าพฤษภเองนี่สามารถร่ำรวยได้เลยนะสมหวังสมใจในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ได้นะแต่ต้องเป็นคนดีนะประกอบด้วยกุศลธรรมนะครับตามดาวพระพฤหัสที่โคจรเข้ามาถึงเรือนชะตาด้วยนั่นเองครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีสุขภาพที่แข็งแรงมีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความสุขใจเข้ามาในชีวิต